เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel Hamztor ครับผมและคลิปนี้ก็แตกต่างจากคลิปอื่นที่เราไม่ได้เปิดกันบนเครื่องบินนะครับผมแต่คลิปนี้ผมจะมาขิง สิ่งที่ผมได้จากการสุ่มชุด X-suit 10 UC นั่นก็คือชุดที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับซึ่งมันไม่ได้มีแค่ชุดนะครับทุกคนมันมีรังอื่นด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมได้อะไรมาบ้างนะกับการสุ่ม 10 UC นี่ทุกคน X-suit ชุดนี้ผมได้มาในราคา 10 UC นะแล้วมันก็จะมีท่าอันนี้ แล้วก็ท่านี้ หมวกอันนี้หมวกสวยอยู่นะผมบอกเลย กระเป๋าอันนี้ แล้วก็นี่ชุดฟลอเรนติโน่นะ <laughs> แล้วก็โอเคอันนี้ผมยังไม่ได้โอเคคนนี้ผมยังไม่ได้หัวนี้ผมได้แล้วกระทะผมได้แล้วระเบิดผมได้แล้วระเบิดไฟผมก็ได้แล้วทั้งหมดที่ทุกคนเห็นผมได้มาในราคาชิ้นละ10 UC นะทุกคน ซึ่งทุกคนก็ไปสุ่มกันตามได้นะเผื่อได้แบบผมนะ นี่เมื่อใส่ครบเซตเต็มก็จะประมาณนี้เท่าทุกคน โหพลังของ 10 UC มันสวยจริงๆ <laughs> มันหอมหวานจริงๆ โอเคครับทุกคนก็ขิงกันประมาณเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าผมใส่ชุดนี้เล่นมันจะเดือดมันจะสวยแค่ไหนไปรับชมกันครับ แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่าผมแนะนำร้านนี้ Top Up Shop บริการเติมเกมออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยเพียงใช้แค่เลข UID เท่านั้นสามารถเติมได้ทั้งทางเพจ Top Up Shop หรือแอดไลน์ @topupshop อย่าลืมแอดด้วยนะครับ ผมบอกเลยร้านเนี้ย โอเคเข้ามาในเกม โอเคได้ปืนแล้ว เฮ้ยมีคนลงใกล้ผม นี่ไงชอบเลย ชอบคนไม่มีปืนเฮ้ย เอ้า มีคนหลุดเอ้าไม่หลุดนี่ว่า โอ้โหมันเก็บของเอง อย่างเซ็งต้องเอาตัวนี้ก่อนนะ ปาระเบิดใส่เราหรอ อุ้ยเจ็บ เชิงหนาแถมด้วยลูกซองซะด้วย มีตัวอยู่ข้างในนะ น่าจะเป็นตัวที่ผมยิงไม่น็อกเมื่อกี้นี้แหละ ค่อยๆเล่นนะ โอเคปืนนี้มากระสุนผมจะหมดไม่ใช่อะไร ปั๊มยาน้ำเตรียมบวก โหแล้วก็มีแค่ยาน้ำด้วยประเด็น <laughs> ยาไม่มีเลย เขาอยู่ข้างบนนะ น่าจะตัวเมื่อกี้นี่แหละมั้งถ้าให้ผมเดาอ่ะ มาดิใครจะเชิงหนาวกันมาดิเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยเขาโดนลงมา นี่ไงเรารู้ เมื่อกี้เขาคิดว่าผมวิ่งไปทางนู้นไว้ทุกคนเขาจะยิงหลังผมนะไม่ได้เด็กเราหรอก <laughs> เรารู้เราโดนจนชินแล้ว มา กระสุน UMP ผมเต็ม ทีนี้ได้สบายข้างหน้ามีนะ โหข้างหน้าเดือดจัดแต่คือข้างหลังก็มีนะ ผมต้องเอาข้างหลังก่อนอ่ะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาชอบวิ่งมาหาผมนะ จากข้างหลังผมต้องเคลียร์ข้างหลังก่อนนี่ไงข้างหน้ามีเสียง เราไปแจม ดูซ้ายดูขวานะระวังรถชน เมื่อกี้ยังยิงกันอยู่เลยเฮ้ย ใคร ยืนนิ่ง หลุดหรือเปล่าคนนี้น่าจะใช่นะ อันนี้ผมเช็คนะว่าเขาอยู่ไหน ไม่มี เฮ้ยไง เขาเข้าไปในตึกอะนะ ผมจะระเบิดกักที่เล่นเขานะ เฮ้ยโดน เอ้าทำไมขึ้นไม่ได้ โหโอเคต้องมาขึ้นตรงนี้ รอนะ มาหรือเปล่าเฮ้ยมีไฟอยู่อันหนึ่งโอเคมันจะปายัดหน้าต่างอุ้ยหลุดมือโอ้โหระเบิดไฟลูกเดียว <laughs> จบแล้ว เฮ้ยเอ้า เจ็บคู่ไอตัวนั้นโดนไฟไปด้วย นี่ไง อีตัวนั้นก็เจ็บนะ ไม่โดน อุ้ยโอตก นี่ไงซ้ำเลย อ้าว นี่ไงรักเพื่อน รักเพื่อนก็ลงไปเล่นข้างล่างด้วยกันเลย โอ้โหเมื่อกี้ผมตกลงมานะทุกคน ดีนะเขาออกมาทีหลังไม่งั้นผมโดนสอยกลางอากาศแน่ เคเหลือ5 คน แหมใส่ชุด X-suit แล้วมันเล่นเก่งแบบนี้นี่เอง <laughs> แต่คงจะอัพยากนะเพราะว่ามันใช้เงินเยอะชุด X-suit ถ้าจะอัพอ่ะผมก็คงอัพได้ประมาณเวล2เวลนะ ก็ขึ้นไปได้แค่ประมาณเวล2เวล3ก็ประมาณนี้แหละผมก็พอใจละ โอเค ไอตรงนี้ยังไม่มีใครเอาบัตรชุบนะโอเค10 วิสุดท้ายน่าจะไม่มีใครมาแล้วผมว่านะ โอเค โอ้โหผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงได้ลงตรงนี้บ่อยจังหลายรอบมากเลยที่ผมแบบว่าได้มาอยู่ตรงเนี้ย คือขอบแมปเนี่ยคือผมแม่งเซ็งมากเลยคือรถไม่มีผมไม่มีนะมันเสียเวลามากเลยนะกว่าจะวิ่งหาคนกว่าจะอะไรเงี้ย โอ้โห ไม่ผมเอาไม่เอาผมลงไปกลางแมปวะ เฮ้ยเสียงหลุด คนหรือบอทนี่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคปะไปเถอะ หารถดีกว่า ผมไม่เจอรถเลยทุกคน <laughs> ขอซื้อของก่อนแล้วกันนะ โอเคมาเราขาดอะไรบ้างเนี่ย โอเคผมจะซื้อ กิฟเทพกับปลายเทพนะแล้วก็สโคป อุ้ย คนหรือบอท คนอันนี้คน เข้ามากับเพื่อน แย่ละ เฮ้ย ไอ้บอท โอ้โห เอานอน นอนก็เสร็จดิ เราซ้ำเลย โอ้ตัวนี้เขามีลูกซองมาทุกคนวัดยากกันเนี่ยอ้าวง้างไฟเหรอ นี่ไงง้างไฟ รู้จักหรือเปล่าเดทฟอร์มโบบอ่ะ <laughs> ไปแล้ว เปลี่ยนที่เล่นนะคือผมเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่โอ้โห ตรงนี้คนเยอะจัด ไม่รู้ว่าเขาจะมาจากทางไหนอ่ะ เปลี่ยนที่เล่นไว้ก่อนปลอดภัยสุดนะขออภัยด้วยทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนนะผม ขอโทษจริงๆ <laughs> ผมทำอะไรไม่ได้อ่ะ ผมว่าเขาน่าจะไม่มานะ ผมไปดีกว่าเขาน่าจะไปชุบตรงบ้านชุบตรงฮอตสปริงอ่ะ ว่าน่าจะใช่เดี๋ยวผมต้องไปดูบนเนินเขานะบนเขาเนิน ไม่ใช่ <laughs> หลอนคิดว่าคน <laughs> เช็คให้ดีนะเผื่อว่าเขามาดักอุ๊ยนี่ไง เพิ่งชุบ ผมนึกว่าเขามาชุบนานแล้วเนี่ยแสดงว่าเขา ไม่มีรถไม่มีพรมนะเขาถึงได้มาชุบช้าขนาดเนี้ย ไหนขอดูหน่อย เฮ้ยยังไง นี่ไง ไอตัวนี้หรือเปล่าที่วิ่งไปชุบเพื่อนอะ มาดิ เดี๋ยวนะทำไมผมยิงเขาไม่ได้วะ <laughs> ผมยิงไม่ได้วะตัวก็โผล่มา เอา ตาย ไปแล้วใครอยู่ก็อยู่อุ๊ย อุ๊ยเขาแค้น <laughs> เขาแค้นทุกคน ไปแล้วเปลี่ยนที่เล่น ตัวนั้นน่าจะยังชุบได้อยู่มั้งผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ว่าตัวไหนผมยิงตายไปบ้างแล้ว แถวนี้มีใครไหมเนี่ย เหลือ20คนเลยนะถือว่าเยอะอยู่ มีคนหรือเปล่าเฮ้ย นี่คนปะโอ้ย คนวะทุกคนอุ้ย อุ้ย อย่า <laughs> อุ้ยเกือบตาย โอ้ตอนแรกผมนึกว่าบอทแม่งเห็นวิ่งมาหลายตัวโอ้โหคนละกูแย่เลยเกือบตาย โอเค ไปแล้วใครอยู่ก็อยู่ ผมไม่มีพรมอ่ะ ไปแล้วถ้าผมมีพรมผมจะยังเล่นต่อนะแต่ไม่มีพรมอ่ะออกลำบากผมออกก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวโดนลุมบีบหน้าหลังเล่นยากนะเพราะว่าไอตัวบ้านชุบอ่ะเขาก็ยังอยู่ไงถ้าโดนบ้านชุบกับไอตัวตรงนี้อีกประกบกันก็คือยังไงก็ตายอ่ะผมบอกเลย โอ้โหข้างหน้ามี โอ้เกมนี้เดือดจัดเลยว่ะทุกคนอย่างมันอ่ะใส่ชุด X-suit อีกโอ้โหทีนี้ดูเก่งขึ้นเลย <laughs> มีกำลังใจเล่นเลย เฮ้ย โอ้บ้านไม้มี ผมเห็น ตอนนี้รอบทิศรอบทางเลยเนี่ย ข้างหน้าก็มีบ้านชุบก็มีข้างหลังก็มีตอนนี้รอยิงฟรีอย่างเดียวนะ เฮ้ยขอได้อยู่ ขอแบบจิตสัมผัส <laughs> ขอแบบจิตสัมผัส อุ้ยตัวนี้น็อก2รอบแล้วเนี่ย ไอ้เพื่อนที่เขาชุบไอ้เพื่อนตัวที่ชุบมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง โอ้โหเจ็บมาก แต่ไม่น็อก มาดิชุบเก่งนะก่อชุบเก่งก็ไม่ต้องชุบ น็อกทั้งคู่ไปเลย โอ้2ตัวผมจะได้คิวไหมเนี่ยอุ้ยมีคนเปิดประตูว่ามา อุ้ยโอ้โห เต็มหน้าเลย โหแย่แล้ว ใครปาระเบิดวะไอตัววาร์ป มาแน่เลยที่มันปาระเบิดใส่ผมเนี่ย เฮ้ย อ้าว ใครนี่ คานมาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ย โอ้ เจ็บ มีคนอยู่ข้างหน้าผม มันเขาจะชาร์จผมทุกคน เฮ้ยตัวข้างหลังผมโดนบนเขายิง เฮ้ยหลบ โอ้โหยิงไม่โดน เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเยอะจัดข้างหน้าก็มีข้างหลังมี <laughs> ไม่นะ โอเคครับทุกคนเรามาต่อกันในเกมที่2นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมแถมนะถือว่าดูกัน2เกมจุกๆไปเลยโอ้โหคนเพียบเลยข้างหลัง โอ้โห มาดีชอบเลย มาดี เฮ้ย จะหนีไปไหน อุ้ย เอ้ยอยา ตีไงเวกเตอร์ แล้วผมเก็บงานเลยไปแล้วไงอยู่ก็อยู่ <laughs> ไปแล้วจ้าวิ่งไล่ตามหลังมาเลย นี่ <laughs> โอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคนผมตาย นี่นะสำหรับใครที่อยากดูนะว่าผมสู้แพ้เป็นยังไงนะเป็นแบบเมื่อกี้นี้เลย <laughs> เป็นไงทุกคนพอใจทุกคนหรือยังว่าผมแพ้เป็นยังไงเป็นแบบเมื่อกี้นี้นะผมบอกเลย อุ้ย ข้างหน้ามีเสียงปืน คนหรือบอท คนหรือบอท ผมว่าน่าจะบอทนะถ้ายิงแบบเนี้ย โอ้โหตายไปแล้ว ไป เฮ้ย โอ้โหไม่โดน มานี่สีจะบอท เฮ้ย นี่ไงเอาไป โอเค เดี๋ยวผมจะรอเรือมานะทุกคน จะฟาร์มรอเรือเพื่อเรือมันเอา airdrop ตรงนี้นะถ้าเรือไปทิ้ง airdrop ตรงนี้ผมก็จะไปรอ airdrop จากตรงนู้นเลย โห red zone มันชอบมาลงใกล้ผมแท้อะ แล้วผมก็ยิ่งดวงไม่ดีอยู่ด้วย <laughs> ไอเรามันก็คนบาปซะด้วยชอบโดนอะไรแบบเนี้ย มี airdrop หรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหหวานเจี๊ยบ งี้เสร็จผมแน่นอน ปืนอะไร MK เฮ้ย อ๋อเพิ่งลง อันนี้คนผมบอกเลยน่าจะเพิ่งลงมั้ง <laughs> เราไม่ให้โอกาสใครทั้งนั้นแหละ ผมจะเล่น MK นะทุกคนผมอยากเปลี่ยนปืนบ้างเล่นปืนใหม่ๆบ้างนะจะได้สนุกสนุก อันนี้ M24 ไปเดี๋ยวเราไปเอาพรมแล้วเราไปหาคนกันดีกว่ายิงได้5คิวเอง ปั๊มยาเลยเดี๋ยวเราจะไปหาคนนะ เดี๋ยวพอไปสู้จริงๆนะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาปั๊มยา ไม่ใช่อะไร แถวนี้มันชอบมีคนนะเอาจริง เฮ้ยนี่ไงมีคนลง อุ้ย จะวัดกับเอ็ม ไม่ได้แดก นี่ไงจะมาวัดกับเราหรอ เราเป็น MK ซุกี้ รู้จัก MK ซุกี้หรือเปล่า ไปกันเถอะ ขอปั๊มยาให้เต็มเอ้ยขอปั๊มเลือดให้เต็มก่อนนะเดี๋ยวไปหาคนต่อ เฮ้ย โอ้ยมีคนลง อยู่ข้างหน้า อ้าว โอ้โหจบละไปเลย ไปชาร์จดีรออะไรอ่ะ นี่ไงทำอะไร เก็บงานเลยเอ้าไอนาจาไอคนเดิมนี่ว่า <laughs> น่าสงสารเขานะครับ นี่ทุกคนทริคที่ทุกคนอาจจะไม่รู้กับไอหอกอันนี้นะ นี่เดี๋ยวผมจะไปดู อ้าว มันห้าม หอกมันห้ามเอาหอกจากไอเขตนี้หรอ นี่ดูทุกคนอันนี้ทริคเพื่อใครยังไม่รู้นะ นี่ไง การเคลื่อนที่ แบบรวดเร็ว <laughs> โอเคมีคนหรือเปล่าแถวนี้อุ๊ย บนเรือ ปั๊มยาน้ำให้เต็มหลอดเตรียมบวกเลย โอเคเรือเขาเรือ3 วีนะเขาจะตกเรือแล้ว ถ้าเรือมาจอดตรงนี้เขาจะตกลงมานะอุ้ย มายิงไปไหนอะเมื่อกี้นะ What เฮ้ยมีคนลง เจ็บจัด มาดิ อยู่ MK หรือเปล่าเรามี MK นะ นี่ไง MK ซุกี้ เก็บงานเลย อุ้ย อุ้ยเกือบตาย <laughs> แม่นจังอ่ะ ไปแล้วผมต้องย้ายนะ โอ้ผมเสียเปรียบไปแล้วใครอยู่ก็อยู่โอ้โหยิงไล่มาเลย <laughs> น่าจะหลายตัวนะดูทรงละ ไปแล้ว ไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่ โอ้ยยิงไล่ตูดมาเลยน่าจะเพื่อนในตัวเมื่อกี้นี้นะที่ผมไปยิงเขาอะ ขอหนีมาตั้งหลักก่อนนะทุกคน โอ้โห ถ้าอยู่ต่อเมื่อกี้ผมน่าจะตายนะเพราะว่าเหมือนอีกตีหนึ่งจะเข้านะ นี่ไง เข้าหัวไปนัดหนึ่ง อ้าว วัด ทำไมเขาเงียบไปแล้วอะทุกคนเมื่อกี้ยังยิงกันเสียงดังอยู่เลย อะไรครับเนี่ย ป่ะ ออกไปเช็คก่อนนะ คือมันเงียบเกินอะเมื่อกี้เขายังยิงกันดีๆอยู่เลยอยู่ก็เงียบเฉย เฮ้ยผมเล่นหลังคานี้ดีกว่า โอ้มุมนี้สวยนะวะสวยมากเลยนะเนี่ยคือ มุมสูงนะมองเห็นกว้างแค่ต้องระวังหลังเอาไว้แค่นั้นเอง ยิงไม่ได้นะเพราะว่าเขาอยู่หลังใบไม้อะยิงไปก็ไม่น่าจะน็อกนะ เดี๋ยวรอเขาวิ่งโล่งๆเน้นๆดีกว่าผมจัดให้เลยชุดหนึ่ง เขาสโมกว่ะ น่าจะเก็บของนะ เฮ้ย โอ้โหไม่น็อกยิงแบบนี้เหลือจะเชื่อ โหไอ้นี่ชาร์จผมแล้วว่ะทุกคน ไอ้นี่มันเอาเรื่องจัดว่ะมาชาร์จผม เอาระเบิดไปกิน สัก4 วินะ อุ้ย ทุกคน ระเบิดมันเข้าวาร์ปมาหาผมเหรอเมื่อกี้เนี้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ เอาเรื่อง อุ้ย เขามีเพื่อนโคบนะ อ้าว ห้าวเหรอ ห้าวก็ไม่ต้องเล่น ห้าวก็ไปดูเพื่อนเล่นซะ โหเขาล็อกผมค้างเลยว่ะทุกคน <laughs> ไม่วัดสุดนะไม่วัดสุด อุ้ย ไอตัวนี้น่าจะตัวที่ผมยิงไปแล้วปะผมจำชุดมันได้เขียวๆเนี่ย ชุดแมงกุจิ โอ้โหไม่น็อกอุ้ย ขอลัด ขอลัด โอเค <laughs> ผมลัดได้อุ้ย โอเคน็อก ไม่ใช่หลอนหลอนอุ้ย ใครอ่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะเมื่อกี้เนี่ยเขายิงผมจากข้างหลัง โอ้โหยิงเสร็จแล้วเงียบด้วยนะ <laughs> กระสุนสกาผมจะหมดอะเหลือ14 นัดเอง เดี๋ยวเจอนัดสุดท้าย ปั๊มยาน้ำเลยเพื่อได้บวกกับไอตัวที่ยิงหลังผมเมื่อกี้นี้นะ ทางนู้นเขายังยิงกันอยู่ ผมต้องหากระสุนวะทุกคน เนี่ยมันมีตัวในเมืองเนี่ยคือมันหายไปไหนอะประเด็นมันยังยิงผมหลังผมอยู่เลยเมื่อกี้นะ โอเคโหได้มา30นัด <laughs> ขอหาเพิ่มก่อนนะแค่นี้น้อยไปนะ โอเคมา ขอเพิ่มอีกได้ไหม โอเคได้กระสุนโอเคมา แค่นี้พอละ มา ไปรีบเล่นนะแต่เขาจะยิงกันหมดก่อนเดี๋ยวผมจะไม่ได้เล่น มาแล้วจ้า คือผมจะกลับไปเล่นที่เดิมนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมไม่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะผมคิดว่าเขาอาจจะไปแล้ว พอวงใกล้บีบแต่ผมจะเข้าวงนะจะเล่นแค่พอประมาณนะไม่เล่นเยอะ วิ่งแบบนี้ เอาไปเลย1ชุด มีสิมันต้องมีอีกเพื่อนเขาต้องอยู่แถวนี้แหละ อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยโอ้โหชิปแล้ว ทุกคนผมตก โอ้โหจังหวะซิทคอมจัด มีคนขี่พรมมาแล้วผมไม่มีพรมไม่อยู่แล้วไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ขอกลับ อุ้ย แย่ละ แล้วผมจะขึ้นไปเอาพรมผมยังไงเนี่ย โอ้โห มีคนลงมาชาร์จผม อย่ามาชาร์จเรา เฮ้ย ไม่หลังต้นไม้ เอ้าเขาไปไหนแล้ววะ มาดิอยู่นอกวงนะเอ้าเฮ้ยเขาไปอยู่นี่ได้ไงเฮ้ยผีหลอก <laughs> โหกล่อมแตกแล้ว มาดิ <laughs> โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเพจ Top Up Shop บริการเติมเกมออนไลน์ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's